วันนี้ก็ได้ตัวละครเราดูแบบดูธรรมดานะไม่ค่อยมี ใช่ว่าแต่ว่าวันนี้จะมาเล่นโหมดจะแมตช์จัดอันดับ เพราะว่าเรามาเล่นแมตช์จัดอันดับเพราะว่าเราผมยังอยู่ rank bronze เรายังอยู่ rank bronze อยู่เลย เอ้ยไม่ใช่ rank bronze ดิ rank silver 2แต่ว่าจะไปให้ถึง rank gold ก่อน ไปถึง rank gold แล้วค่อยพัก ถ้าถึง rank gold แล้วค่อยเล่นเกมอื่น อยู่เนาะ อันอื่นมาเพียบเลย ส่วนผมก็ยังมีของที่ต้องรับอีกนะ ภารกิจอันนี้ค่อยก่อน ไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวมารับของก็ได้ แล้วเราจะรับของตรงไหนวะ13 วันนี่คืออะไรอะ
O caos e a guerra dominaram meu lar.
กลุ่ม ควันสงคราม อ่ะไม่ค่ะ
Na tentativa de salvá-lo, fui expulso.
มีป้องกัน
Agora viajo entre as dimensões como um caçador de recompensas.
อ๋อ
Se quiser seguir o meu caminho, prove o seu valor.
อ๋อ อันนี้เหมือนไม่เคยเข้ามาก่อนนะว่าคืออะไร อ๋อ อันนี้ให้เราทำอะไรต่อ อ๋อ เข้ารับการสืบกับโคโลโนช่วยซ่อมแซมความผูกพันของ กาลเวลาเนื้อกับแอร์คริสตัลกาลเวลาและเครื่องชาร์จแกนบาร์อ๋อ กดพูดไปต่อ เธอคริสตัลกาลเวลารายการแลกของรางวัล อ๋อ ให้เรามา นี่ใช่ปะ งั้นเดี๋ยวเราเล่นสายเดียวเลยดีกว่า เอ้า เอ๊ะ อ๋อ Cosmic Race คืออะไรอะ Cosmic คืออะไรอะ Cosmic Race ท่านซุปยังอยู่ในเกม เอ้า น้ำซุป น้ำซุป ออฟไลน์ อยู่ในกลุ่ม อยู่ในกลุ่มจะหากัน จะหาเพื่อนกัน หนึ่งซุป ซุป จะหาเพื่อน อ่ะ เราก็เล่นกันแล้วแหละ มา เราเล่นมาอันดับไปก่อน เพราะว่าเกมอื่นเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลย อ่ะ เริ่มเลยดีกว่า อันดับ <coughs> จะให้ถึง rank gold ก่อนไง เพราะว่า แต่ว่าจะถึง rank gold นี่น่าจะยังไม่ทัน แต่ว่าเราจะบอกเพื่อนไว้แล้วว่า ถ้าเกิดว่าจะเล่นเนี่ย เราจะบอกว่า ถ้าเราเล่นกับเพื่อนเนี่ย เราจะเล่นตอน คือมันโหดนะแต่ว่า เล่น free fire นะเล่น rank อะนะ เราจะดูวิธีการเล่นนะ แต่ว่าก็อย่าด่าว่ากากเหอะเพราะว่าเป็นมือใหม่ แต่ว่าแต่ก่อนที่คือเมื่อก่อนอะพอเล่น free fire แรกๆมันจะชอบขับรถชน แต่ว่าตอนเนี้ยไม่ขับรถชนแล้วเว้ยผมเนี่ยก็จะยิงอย่างเดียว แต่ว่ารถเนี่ยผมจะเอาไว้สำหรับหาคนไง โอ้โห เฮ้ย คนนี้ <laughs> ได้เหมือนตัวละครที่ผมใช้เลยตอนเนี้ย แต่ผมชอบไอ้ผู้ชายผมขาวคนนี้นะ ตัวละครนี้ผมโคตรชอบเลยหน้าตาโคตรหล่อ หน้าตาหล่อเหลาเกิน หน้าตาคือโคตรหล่อ เฮ้ย19เฮ้ย ตรงนี้มีพื้นที่ว่างให้อ่ะ บางแสน อะไรคือบางแสนวะ คืออะไรวะ บางแสนก็คืออะไรอ่ะ ไอ้ตรงสีแดงๆเนี้ย ปิงเราประมาณ999บวก โชคดีที่เราใช้ในของตัวเอง เราไม่ได้ใช้ในคนอื่นไงถ้าเกิดว่าจะใช้เนี่ยนะ เวลาอยู่บ้านเนี่ย เราคือถ้าเกิดว่าเราใช้เน็ตอ่ะเราจะใช้เน็ตไปนะ แค่นั้นแหละ แต่โอ้ย มีคู่ด้วย สรุปนี่ เราต้องมีคู่ด้วยเหรอเนี่ย ตอนแรกเนี่ยก็ ทำไมปิงเรามัน999บวก ตาม ลงไปเลยก็ได้ เอ้า ไม่มีอะไรให้ด้วยแหมอ๋อ มาแล้วแต่ปิงมันยัง999บวก เพิ่มเสียงมันโคตรเยอะเลย เอ้าโอ้เพื่อนไปซะไกลเลย ตรงนู้นน่าจะมีคนอยู่นะอ่ะเราลงตรงนี้เลยก็ได้แหม เร่งความเร็วเร่งความเร็วเร่งความเร็วลงเร่งความเร็วลงเร่งความเร็วลง อุ้ยนั้นมีคน ไปแล้วไปทางนู้นไปทางบ้านอุ้ย เว้ย ปีเรายัง999บวกเลยเหรอ ถ้าเวลามันสายไปจริงๆเนี่ยก็ต้องหาอะไรมาทำคือเราจะต้องซ่อนไว้แล้วก็ต่อยต่อยต่อย ทีนี้เราจะมีอาวุธอยู่นะ แล้วกู อาวุธมันไม่มีของอะไรเลย ฮะเอ้ยเสร็จกันเสร็จกัน ชิปแล้วกู อุ้ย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  เฮ้ยแล้วได้กระเป๋าเลเวล1ก็มาใช้เถอะเฮ้ย ต้องใส่เกราะว่ะต้องใส่ armor จิบวิ่งเหรอเด้อไปแล้วจ้า เราไม่สนอะไรทั้งนั้นอะคือเรากลัวโดนฆ่าก่อน ในรถตอนเนี้ยอาจจะยังไม่แตะอุ้ยรถนี้รถนี้รถนี้ ต้องหาบ้านต้องหาบ้านหลบต้องหาบ้านหลบต้องหาบ้านหลบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ ในนี้ไม่มีของไม่มีแต่ ไอวอล ชิปและไอวอล ไอวอลค่อยใช้ไอวอลก่อนแล้วกันนะ ถ้าไอวอลใช้ไอวอลเราจะใช้ตอนเมื่อเราโดนลุม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบแล้วกูชิบแล้วกู ศัตรู มาทางไหนกูอัดทางนั้นอะ มาทางไหนอัดทางนั้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอัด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 เฮ้ย ใครวะ อุ้ย มันตายชิบแล้ว อยู่ซะโคตรไกล เอาอุ้ย เดี๋ยวก่อน เออตายก่อนเออช่างมันเถอะ นี่เล่นแรงเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเล่นคู่แล้วแต่เล่นเดี่ยว โอ้คะแนนลดเลย คะแนนลดเลย <laughs> ตอนนี้ยังอยู่แรงบอลเอ๊ะไม่ใช่แรงบอลดิ เราแรง silver ใช่ปะ อยู่ silver 2แต่ว่าน้องซุปอะยังอยู่ในเกม มาเว้ย อ่ะ เราเล่นแมตช์อันดับ เอ้ยไม่ใช่ทีม โซโล่เราจะเล่นโซโล่ เล่นโซโล่คือเราเจอคนอื่นเวลาเราเล่นโซโล่นะเราจะเล่นได้คือเราจะเล่นคือเล่นโซโล่มันก็แบบ แต่ว่าคือมีช่วงหนึ่งที่ผมมีประสบการณ์การเล่น rank ก็คือตอนนั้นอ่ะมันเหลืออยู่2คนคือผมกับอีกคนหนึ่งตอนเล่น rank จู่ๆอ่ะผมน่ะ ก็ไม่รู้เลย ตอนนั้นผมเข้าเขตอันตรายอยู่ ตอนผมเข้าเขตอันตรายผมก็เจอรถไฟผมก็เลยขับรถ แล้วผมกำลังออกจากเขต ที่มีระเบิดแล้วแต่ด้านโดนระเบิดตายแล้วผมก็เพิ่ง
อะไร
อันนี้ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีระเบิดอยู่ เพราะรู้ว่ามีระเบิดแต่ว่าเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ โดนระเบิดตายแล้วเพิ่งจะรู้ว่าอีกคนนึงอะมันซ่อนอยู่ตรงบ้าน แล้วคือแบบ ทำไมเราไม่เห็นวะ ว่าใครอยู่ตรงไหน มาสัก1 นาทีแล้วโอเคเราเสร็จแล้วไป เวลาว่างที่จะเล่นนะไม่ได้มีตลอด คือส่วนใหญ่จะเล่นเกมอื่นมากกว่าเกม Free Fire เราจะเบิกอาวุธได้จากตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอไม่ได้ ไม่ได้แล้วเราจะเบิกอาวุธจากไหนอะ นั่นไงปิง999บวกแล้วนั่นน่ะปัญหา screenshot ไม่ อะใส่ตรงนี้แล้วกัน <laughs> อ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะ มันได้ลงเครื่องแล้ว ไม่เอาแล้วอ่ะไปแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ คือเหมือนเทคโนโลยีมันดูล้ำสมัย เทคโนโลยีคือเหมือนเทคโนโลยีเหมือนล้ำโคตรโคตรล้ำสมัยอะ คือเทคโนโลยีอันนี้คือแบบล้ำสมัยเกิน แต่ว่าอาวุธเนี่ยยังเป็นกระสุนอยู่ ยังเป็นพวกกระสุนอยู่ยังไม่ได้เหมือนพวกอาวุธกันดั้มที่แบบ ที่ไม่มีอาวุธบีมคือเหมือนเทคโนโลยีในเกมคือเหมือน ที่เหมือนในเนี้ย คือเหมือนในภาพอะเทคโนโลยีอะมันก้าวหน้ามาก มันก้าวหน้ามากแต่ว่าอาวุธอะยังเป็นกระสุนอยู่ไม่เหมือนแบบพวกกันดั้มที่แบบ โอ้ยอาวุธบีมอะอาวุธบีมมาเต็มอะ โอเคมันลงเลย ลงตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราเจอคน แต่ว่าการที่เราจะเจอคนนั้นมันโคตรยากเว้ย แต่โชคดีนะที่เรามีเพื่อนมาด้วยก็คือ แมวไม่รู้ว่าจะเรียกว่าแมวหรือหมา แต่หน้าตาคล้ายๆแมวนะ โลกหมาอุกาตัวนี้แม่ง ขี้เกียจแล้ว ทำยังไงถึงเราได้เข้าบ้านอ่ะ ตรงนี้เหรอ โอเค เข้าแล้วไป เราได้ไปหาอาวุธเอ๊ะเปิดเราก็เจอ สกาเลย มาเราเจอสกา แต่ปิงมัน999บวกโอเค กระสุนน่ะได้แล้ว อุ้ย เฮ้ยเราได้ แล้วก็ เราเจอได้ไอวอลนะได้ไอวอลด้วย เก็บไอวอลด้วยไอวอลเก็บด้วยอุ้ย ไม่รู้อยู่ตรงไหนวะ ไม่ใช่ สกาแล้วก็ยิงแม่งเลย แล้วเราเล็งหัวได้ป่าวะ โอ้ยิงโดนหัว หลังต้นไม้หลบหลังต้นไม้หลบหลังต้นไม้ อุ้ยใครยิงวะ ไม่รู้ว่าใครยิงนะแต่เราไปเก็บของ อุ้ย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  โดนจากด้านหลัง เสร็จกัน มันอยู่ตรงนั้น เฮ้ย โอ้ยโดนหัว สองตัวแล้วว่ะมาเก็บของกันก่อน โอ้โห ในนี้เป็นแต่สกา ในนี้กระสุนแม่งก็เลยสูดด้วย อุ้ยเฮ้ยมันอยู่ทางนู้น โอ้คนลงเยอะจังวะ อุ้ยเราโดนโอ้โหอุตส่าห์ อ่ะเราให้กำลังใจเขาก็ได้แหม เรานี่คือแบบ คะแนนแรงก็ยังอยู่เดิมนะไม่ถือว่าโดนลดว่ะ ช่างมันเถอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นแรงอ่ะคือโอกาสที่จะได้ที่หนึ่งเนี่ยคือน้อยมากส่วนใหญ่จะมักจะได้ที่สองหรือไม่ก็ได้น้อยมาก ก็คือว่าเราพยายามสุดแล้ว คือพยายามอย่าตาย คือถ้าเกิดว่าเวลาไหนที่แบบ มันมีไฟล์พาร์ทด้วย มีไฟล์พาร์ท คือเวลาเล่นหนังนะเล่นหนังก็จะแบบไม่ใช่เวลาที่จะแบบ คือเวลาเล่นแล้วไม่ใช่เวลาที่เราจะแบบ ต้องอะไรอะเน้นไอ้นี่อย่างเดียว เน้นแค่เรื่องแรงแต่ว่า เราต้องเน้นเรื่องคะแนนด้วยเพราะว่าคะแนนแรงเนี่ย มันจะทำให้เรา ขึ้นแรงได้เร็วขึ้น อันนี้เขาพูดเล่นๆนะพูดอะไรไปเนี่ย เราพูดอะไรไปเนี่ย เราพูดอะไรไป ช่างเถอะนอกจากมัน อัดไม่ทัน นี่ฉันจะไปไหน ช่างมันเถอะฉันจะไปไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าเราอะเล่นไปก่อนแต่ที่รู้ก็คือปิงอะ ทำไมปิงมัน999บวกอยู่เลยวะ คือปิงยัง999บวกทั้งที่เราใช้ใน 4G อะ ทั้งที่เรายังใช้เน็ตอยู่แต่ว่าปิงมันยัง999บวกอยู่ แต่ว่าก็ตรงนี้ก็ ตรงนี้มันกระโดดได้นะแต่มันกระโดดไม่ขึ้น ตรงนี้มันกระโดดไม่ขึ้นเลย แล้วถ้าเกิดว่ากระโดดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าปีนได้โอ้โหโคตรสุดยอดเลยเราจะสามารถไปดูข้างนอกได้ว่าข้างนอกอ่ะมันเป็นยังไง ก็คือว่าทำไมในแมปมันไม่มีตึกเลยวะ คือมันไม่มีตึกนะ แต่คือว่ามันจะมีแต่พวกบ้านหลังประมาณ 2-3 ชั้นอะ แต่ว่าเราจะไม่ลงโรงไฟฟ้านะ โรงไฟฟ้าเราไม่ลงอะ แต่ว่าที่เราจะลงอะ เราจะลงบนเขาเว้ย โอ้โหแม่งจะมีอยู่คนหนึ่งมันจะตามเรามาด้วยว่ะ เราจะลงตรงนี้กันเพราะว่า ตรงนี้ไม่มีคน มีแต่เพื่อนเราก็คือซึ่งก็คือแมวหมาก็ไม่รู้จะเรียกแมวหรือสุนัขดี เฮ้ยตรงนี้ก็มีคนเฮ้ย เราลงทางนี้เลย ตรงนี้มันจะได้ไม่มีคนมา แต่ที่รู้ว่าการเล่นในโหมด เนี่ยเราจะพยายามให้คะแนนแรงเราอะเพิ่มได้มากที่สุดแล้วก็ พยายามให้คะแนนแรงเราอะ ลดได้น้อยที่สุดอะ แม่งก็แหลกอยู่ได้แหละแหม อย่าแหลกเถอะเอ้ย ใช่ว่าอยากได้ snipe มันเสียเวลายิงกว่าจะยิงได้ก็คงตายก่อนอะ มาเก็บปืนมาก่อนก็ได้ เก็บ snipe ก็มาแม่งก็ดีกว่ากูไม่ได้เก็บปืนอะไรเลยอะ แล้วคือกระสุนแม่งก็คือปืนพกก็ กระสุนก็ไม่มีด้วย แล้วกระสุนแม่งก็มีแค่5อ่ะไป ลำกล้องนะลำกล้อง มาเก็บปืนกันดีกว่า ลำกล้องไม่เก็บ มาใช้มาดีกว่าหรือไม่ก็ใช้ปืนอะ มา เราอยากได้ปืนพวก MP5 หรือว่า UMP อะ เพราะว่าปืนแบบเนี้ยมันจะทำให้เราแบบ สามารถฆ่าศัตรูได้เร็วขึ้น นี่คือตัวอะไรวะ กระสุน SG กระสุนอะไรวะอะไรคือกระสุน SG เฮ้ย เอาว่ะ MCA 1ผมต้องการพอดีเลย เอ๊ะอ่านถูกบ่วะ MCA 1ผมอ่านถูกป่าวะ ไม่รู้อะไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือไม่ ก็ช่างมันเถอะ เฮ้ย ไม่เห็นแบบว่ามีคนหรือเราตาฝาดไปวะ โอเคช่างมันเถอะ เราจะเห็นหรือไม่เห็นก็แล้วแต่เรา ตรงนี้ดูเหมือนว่าแม่งจะไม่มีคนนะ ก็จะดี อุ้ยชิบละ เฮ้ยกัน เฮ้ยคนนั้นมาไปเอาอาวุธแล้ว เราจะดักอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าเขามานะเราจะยิงแม่งเลย What? หายไปแล้ว แต่ว่ามี M5 ให้เราได้ใช้ MP5 อ่ะ MP5 นี่กูอ่านผิดมาหลายรอบแล้วชื่อปืนเนี่ยฮะ แล้วแต่ว่าคนมันหายไปไหนวะคนนึงเนี่ย เฮ้ยมีเสียงปืนเอ้ย แต่ทางนู้น ไม่เห็นมีคนเลยว่ะ เฮ้ย ตรงนั้น ตารางสอนเนาะ ตารางสอนวิชาที่ต้องมี อุ้ย ตารางสอนวิชาก็จะมี โอ้โห ดักไว้ด้วย แหม อ้าวฆ่าแล้วเหรอ อ้าว ตาย <laughs> เฮ้ย ตรงนู้นเหมือนจะมีเสียงปืนอะอุ้ย และแต่ตรงนู้น เด้งโดนนะอุ้ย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 โดนยิงทางนู้นโอ้โห เห็นแล้วหนึ่งคน โอ้มันไปตรงนู้นน่ะ โอ้ เข้าบ้านก็ได้ แหม ตารางสอนวิชาที่ต้องใช้ใช่ปะ ก็จะมีจริยะ แล้วก็สุขศึกษา แล้วก็ มี วิชาอีกว่ะ โอเคป้าแป๊บนึง ขอให้ตายรอบนี้ก่อน โอเค เกาะอาร์เมอร์เลเวล 3อย่ายิงผมเสียชีวิต เก็บกระสุนกัน เมื่อไหร่มันไม่มีคนเลยวะ คนหายไปไหนหมด อยากยิงจังเลย ไม่มีคนอยู่เลย เฮ้ยเห็น ในตรงนั้นคนนึง เฮ้ยยิงไม่โดนเลยวะ อุ้ยอุ้ยโอ้โดนฆ่าช่างมันเถอะ